หัวหน้าใหญ่ก็พามาอีกแล้วแหละครับเนี่ย PC 200-7 ตัวนี้ รถเก่าเก็บมานะครับ รถเก่าเก็บมาพอดีเจ้าของรถก็ ไปดูแล้วมัน เห็นเจ้าของว่าซื้อเอารุ่นมันว่ากันซื้อมา30 เห็นว่าหัวหน้าใหญ่ซ่อมบ่อยก็เลยโทรไปตามก็เลย
โอ้เจ๊ว่า มากเลย
ทีมงานคุรีก็มาคุรีนะครับถอดน้องเพิ่นไปตัวทิพย์ตัวแดงนี่ก็แล้วครับมาออกมัดไว้ในซ่าก็ได้
ก็ถือได้โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สูตรเพิ่นนี่เลยครับสะลงมาแล้วก่อน
สะทรายยายาง
สะสายยายอย่างลงมาแล้วก่อนไอ้พวก ต่างนานา สะก็บ่เห็นแล้วครับ บัง กาบบังกาบบัง หน้าใหญ่อยู่กับขั้นตอนสะ โอ้ยพ่อใหญ่คำสะ นี่แหละครับสะสายยายอย่างออกมาแล้วก่อนสายฟืนสายไฟ อย่างสีแนมเห็น รถเก่าเก็บนะครับคันนี้ ทำการ modify ขึ้นมา ขั้นตอนถอดเช็ค อุปกรณ์ควบคุมระบบไฟ นะตัวไหนใช้ได้ตัวไหนเสียจะได้เสนอเจ้าของ เครื่องจักรไป ไม่งั้นก็ไม่รู้ครับว่าตัวไหนเสื่อมถอยบ้าง สูตรเก่าแล้วพ่อใหญ่ซา ซาสะทราย
ใส่กุลี
พ่อใหญ่ค่ำสะสะทรายยายหยังไป
แต่เขาน่ะ โอ้ยงานเป็นโรคเหี่ยวหนู ชิว ชิวหนู